มานึกดูว่าเรา อายุเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปหมด ข้าวของต่างมันก็ไม่ยั่งยืนนะ มีโทรศัพท์ เฉลี่ยก็ใช้ สองปีเครื่อง <laughs> หรือใครใช้นานกว่านั้นก็อาจจะนานกว่านั้นนิดหน่อย โน้ตบุ๊ก ใช้ไปก็เสื่อมก็เปลี่ยนไปหลายเครื่อง นะบางคนบ้านก็เปลี่ยนไปหลายรอบนะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมารถก็เปลี่ยนนะแม้กระทั่งร่างกายเราย้อนกลับไปดู หลายคนยังบอกว่าโอ้มาไกลนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ก็เปลี่ยนกันไปหมด แต่สิ่งที่ เราจะเก็บไปได้นะ ก็คือ บุญบารมีแหละความดีนี่คือสิ่งที่เราจะเก็บไปได้ และเก็บไว้ในใจเรา เวลาผ่านไปเราก็ยังนึกได้แล้วก็นึกได้เรื่อยๆด้วย แต่ข้าวของเครื่องใช้ถ้ามันเสียไปแล้วมันซ่อมไม่ได้มันก็ ต้องทิ้งอย่างเดียว แต่เรื่องราวความดีในใจเนี่ยมันก็มานึกได้ใหม่ๆนึกได้เรื่อยๆนึกได้แม้ข้ามชาติ นั้น จึงเป็นสิ่งที่เก็บไว้ได้ นะ เพียงอย่างเดียวที่ยั่งยืนยาวนาน พอเรามานึกถึงตรงนี้เราก็ไม่อยากที่จะไปเก็บอย่างอื่นไว้ เราก็คิดว่าเออเราก็ต้องเก็บแต่ความดีบุญกุศล นะ ติดตัวเราไปเรื่อยๆร่างกายเรามันก็ เปลี่ยนแปลงไป นะทรุดโทรมไปตามวัย ข้าวของเครื่องใช้ ทรัพย์สินเงินตรามันก็เปลี่ยนมือนะ มันก็เปลี่ยนไปตลอด เราพอเราอายุมากขึ้นเพื่อนเราบางคนก็ไม่อยู่แล้ว บางคนก็ล้มหายตายจากไปแล้ว เพื่อนเราก็หายไป เรามานึกดูว่าถ้าเกิดว่ามันหายไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมดแล้วมันจะเหลืออะไรนะ มันก็ทำให้เราได้คิดว่าเออสิ่งที่เราควรจะต้องเก็บเกี่ยวไปจริงๆนะมันคือบุญกุศล เวลาผ่านไป เวลาชีวิตผ่านไป อย่างน้อยเรามีบุญกุศลอยู่ในใจของเรา ก็ยังดีนะก็ยังยังความปลื้มใจของเราเนี่ยให้บังเกิดขึ้น มองดู ร่างกาย ของเราก็จะยิ่ง ชัดเจนมากขึ้นเนาะ ว่า วันเวลาผ่านไปชีวิตก็ ลดลง ร่างกายเราก็ทรุดโทรมลง ก็ไม่รู้ว่าจะเก็บอย่างอื่นเอาไว้ทำไมนะนอกจากสั่งสมความดีนะ มันถึงจะทำให้เรายังคง ความรู้สึกดีๆได้แต่ในทางกลับกันถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดีไว้เนี่ย มันก็เก็บไปไว้ในใจเหมือนกัน เวลาผ่านไป ไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันก็คงอยู่กับใจเรา นึกทีไรมันก็ ไม่สบายใจนึกทีไรมันก็แหนงใจ เวลาผ่านไปแล้วบางทีเรากลับมานึกถึงเรื่องเดิมๆที่ เรา รู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันก็ มันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่า มันก็เพิ่งผ่านมาไม่นาน แต่บุญกุศลก็เหมือนกัน เวลาผ่านไปยาวนานผ่านไปเป็นสิบปีแล้วเรากลับมานึกเราก็รู้สึกปลื้มเหมือนเดิมเลย เหมือนกับวันนั้นที่ทำดีไม่ทีบางอย่างเนี่ย เรามานึกย้อนหลังปลื้มกว่าตอนที่ทำอีก เรามาเห็นคุณค่าเพิ่มเติม เรามาเข้าใจมันเพิ่มเติมเราก็ปลื้มใจ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ความดีบุญกุศลต่างๆเนี่ยคือสิ่งที่ เราก็จะเก็บมันไว้แหละ เก็บไว้ไว้ในใจเก็บไว้ไว้ในตัวของเรา อนิจจังทุกขังอนัตตามันก็มีความเสื่อมนะความจำมันก็มีความเสื่อมก็จริง แต่ว่า มันก็เสื่อมได้ช้ากว่าร่างกาย ร่างกายสิ่งของนี่มันเสื่อมได้ไวกว่า แม้จะมีความเสื่อมแต่มันก็เสื่อมในภพชาตินี้นะ ถ้าภพชาติต่อๆไปเนี่ย สิ่งที่เก็บไว้ในใจมันก็จะยังเก็บไว้อยู่ในใจอยู่เสมอ เมื่อไรที่เรามีเราบรรลุธรรมย้อนกลับมาดูเหมือนอย่างพระอรหันต์ ในพระไตรปิฎกน่ะ ก็จะกลับมาดูบุญความดีว่าทำไมถึงได้มาเป็นพระอรหันต์เพราะบุญอะไรนะ ถึงหมดกิเลสได้ก็ย้อนระลึกชาติได้ ก็จะกลับมาเจอความดีที่ทำไว้ ผู้ที่สูงสุดก็ มีแต่ย้อนดูความดีนะ ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็เป็นบทเรียนไป แต่ดีที่สุด ไม่ต้องเจอบทเรียนเอง เห็นคนอื่นเขาเจอเราก็คิดได้ เอ่อเขาถึงเรียกว่า เอ่อ มองเพียงแค่มอง เพียงแค่เห็น ก็เป็นครูได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้เองทุกอย่าง เรามีสติปัญญาดูว่าไฟมันร้อนก็ไม่จำเป็นต้องไปจับเอง เฮ้ยมันร้อนจริงหรือเปล่ามันอะไรเงี้ยนะเราเห็นคนอื่นเขาดูแล้วเขามันร้อนแล้วเราก็ต้องระวังละถ้าเรามีปัญญา ไม่จำเป็นจะต้องไปลองในสิ่งที่ไม่ดี ก็อาศัยปัญญาของเราในการที่จะพ พิจารณาแล้วก็ สั่งสมความดีไปทุกวันทุกวัน สำหรับเช้านี้ก็คงฝากธรรมะไว้ประมาณนี้นะ